Morning ครับทุกคนก็วันนี้นะครับ โจก็มากักตัวอยู่ที่โรงแรมนะครับ พอดีโจติดโควิดนะครับ ก็เออ มีความคิดได้ว่าอยากจะทำไดอารี่เก็บไว้ว่าเออเราเคยติดโควิดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงติดมาจากไหน แล้วก็มารักษาตัวใน เออโรงแรมนี้ได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้โจจะเล่าให้ฟังหมดเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าหนึ่งวันเนี่ย ในระหว่างกักตัวในช่วงการรักษาเนี่ยโจทำอะไรบ้างนะครับ ก็หน้าก็จะแปลกๆนะเพื่อนๆติดโควิดนะครับ ก็กักตัววันนี้ก็ประมาณแบบประมาณวันที่สิบกว่าๆแล้วครับ ไม่ได้นับว่าประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็มันกักตัวประมาณสิบสี่วันนะครับ ก็ อย่างแรกที่ตื่นมานะครับ เราเราเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้อาบน้ำก่อนนะครับ อย่างแรกที่ตื่นมาเราจะไปเอาข้าวเดี๋ยวโจจะพาทุกคนไปเอาข้าวนะครับ ว่าข้าวเขาส่งให้เรายังไงนะครับ ก็ที่ยังไม่ได้อาบน้ำเพราะว่า ตื่นสายนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปเอาข้าวแล้วก็มาเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่ารอพยาบาลมาวัดไข้มา ตรวจอุณหภูมิตรวจค่าออกซิเจนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุยกับหมอนะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ แต่เดี๋ยวเราพาไปเอาข้าวก่อนนะครับไป วิวข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนเหงามาก ซึ่งอยู่คนเดียวนะครับ ก็ตอนเราไปเอาข้าวใช่ไหมครับ เราก็ต้องใส่แมสทุกครั้งนะครับ ใส่แมสทุกครั้ง ก่อนจะออกไปข้างนอกนะครับ และนี่ก็คือห้องนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ปกติจะจะอยู่สองคนนะครับ จะมีพี่คนนึงแต่พี่คนนี้เขาหายแล้วครับเขาครบสิบสี่วันแล้วเขาก็เลย ออกไปนะครับ ห้องก็จะประมาณนี้มีโทรทัศน์มีอะไรให้อย่างนี้นะครับ มีตู้เย็นนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ห้องน้ำ ไปไปเอาข้าวกัน มาทุกคนเราต้องรีบอาบน้ำแล้วเพราะว่าเราตื่นสายมากเดี๋ยวหมอกับพยาบาลจะมาก่อนนะครับ ก็สิ่งแรกที่ทำนะครับก็ ก็ต้องเช็ดหน้าก่อนนะครับก็อุปกรณ์พวกนี้เราเป็นคนเป็นคนเอามาเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทางโรงพยาบาลหรือทางโรงแรมเขาไม่ได้จัดเตรียมให้นะครับเราต้องเตรียมของใช้ส่วนตัวเรามาเองนะครับ ก็พูดถึง อ่า part แรกก่อนนะครับสาเหตุของการติดของโจนะครับพอดีโจอ่ะ ก่อนหน้านี้โจมีไปห้างนะครับพอดีโจทำงานใช่ไหมครับโจต้องแบบทำงานเกี่ยวกับในห้างเนี้ยครับขายของอยู่ในห้างนะครับโจก็ต้องมีการแบบไปเช็คสต็อกอ่าไปดู พี ซี ไปดูพนักงานขายบ้างอะไรเงี้ยครับเอาของไปเติมในห้างไปของไปเติมใน shelf บ้างนะครับพอดี อ่าโจฝากขายพวกแบบ ฝากขายพวกแบบกระเป๋าเสื้อผ้า ไว้ไว้ไว้ที่ห้างเงี้ยนะครับโจก็ต้องมีแบบอาทิตย์หนึ่งโจก็ต้องไปห้างบ้างแหละสองครั้งสามครั้งนะครับทีเนี้ยหมอเขาสันนิษฐานว่าโจน่าจะติดจากการที่โจไปแบบแหล่งสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยครับพวกห้างอย่างเงี้ยใช่ไหมคนมันจะเยอะใช่ไหมครับเพื่อนๆคือแบบบางทีเราไม่ได้ทันระวังตั้งตัวนะแต่เราอะใส่แมสตลอดนะฉีดแอลกอฮอล์ตลอดนะครับโจป้องกันโจ protect ตัวเองดีมากเลยนะครับแต่แบบก็อาจจะมีโอกาสพลาดได้นะครับแบบพวกแบบไปจับ ประตูห้างไปจับกดลิฟต์อะไรเงี้ยแล้วเราเผลอแบบเอามือน่ะมาจับหน้าจับตาเชื้อโรคไวรัสมันก็เข้าไปสู่ร่างกายเราได้หมอเขาสันนิษฐานว่ามาจากตรงนี้นะครับแล้วมันก็ทำยังไงได้นะครับเพื่อนๆถ้าติดแล้วก็ต้องแบบรักษานะครับทำใจให้มันแบบเออโรคนี้มันเป็นแล้วมันก็หายได้นะครับแค่แบบพยายามทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับแล้วก็แบบ ไม่อ่อนแอไม่แบบไม่พยายามทำให้ร่างกายมันอ่อนแอทำให้แบบไวรัสมันลงปอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องแบบทำตัวให้เราแข็งแรงอะไรเงี้ยไม่นอนจมไม่อะไรอย่างเงี้ยครับโจก็พยายามจะไม่นอนจมนะเพื่อนๆโจพยายามแบบ ดูหนังฟังเพลงทำตัวให้เป็นปกติทุกอย่างพอโจได้รับเชื้อใช่ไหมครับ ป่ะเดี๋ยวเราเราเรารีบอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวหมอจะมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันข้าวยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวหมอด่า ไป มาตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เมื่อกี้หมอมาตรวจเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเป็นปกตินะครับ ก็เดี๋ยวแบบก็จะได้กลับบ้านแล้วไปกักตัวต่ออีกที่บ้านอีก สิบสี่ วันนะครับ พอดีถ้าเราถ้าเราเป็นโควิดเนี่ยนะครับทุกคนเราก็ต้องกักตัวที่โรงแรมนะสิบสี่ วันนะครับ รักษาตามอาการไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอครบ สิบสี่ วันปุ๊บเราเป็นปกติแล้วปอดปกติแล้วร่างกายเราปกติแล้วใช่ไหมครับ หมอก็จะให้เรากลับไปกักตัวที่บ้านอีก สิบสี่ วันนะครับ ถึงจะไปใช้ชีวิตปกติได้รวมเป็น ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็พอ part อ่าเราจะมาพูดถึง part สองนะครับ ก็เกี่ยวกับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ <coughs> ก็อาการโจนะครับ โจเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ คือตอนกลางคืนของวันที่ สิบสี่ เนี่ย โจเริ่มแบบตอนกลางคืนพอนอนเราเริ่มรู้สึกแบบไอนะครับ แล้วก็แบบรู้สึกแบบเจ็บคอนิดๆแล้วนะครับ ก็คือแบบ ตอนนั้นก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเราติดหรือยังวะ เราเป็นหรือยังวะ แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นด้วยนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วตัวเองแบบอ่าป้องกันตัวเองดีมากเลยนะครับ พอตื่นเช้ามาปุ๊บไข้ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดแปด เนี้ยครับ คือสิ่งที่ทุกคนต้องมีติดบ้านเลยนะครับ ก็คือแนะนำเลยคืออ่าประหลอดวัดไข้นะครับ ที่เป็นประหลอดนะครับ ที่ไม่ใช่แบบเครื่องยิงหรือเครื่องแบบสแกนมืออย่างเงี้ย จะว่าสองเครื่องนี้มันไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าใช้ประหลอดวัดเสียบเข้ากับจักแร้อย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โจวัดก็ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็แค่เจ็บคอเฉยๆนะครับ ตอนนั้นนะ โจก็ไปทำงานปกติ แต่โจสวมแมสสองชั้นเลยนะครับ ตอนตอนวันที่โจไปทำงานวันที่ สิบสี่ เนี่ย อ่า คือวันที่ สิบสี่ เป็นตื่นเช้ามาวันที่ สิบห้า ใช่ไหมครับ เริ่มมีอาการแล้วโจ แต่โจคิดว่าโจเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานะครับ โจก็แต่โจก็ป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นโดยการใส่แมสสองชั้นเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ไปได้ไม่ได้ไปยุ่งกับใคร เพราะห้องทำงานโจอะมันจะเป็นห้องส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ โจก็อยู่แต่ในห้องส่วนตัว มีไปเข้าห้องน้ำบ้าง แต่ก็ใช้ฉีดแอลกอฮอล์เป็นปกติอยู่แล้ว พอเข้าเสร็จปุ๊บโจก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้ทุกคนตามฝาจับตามอะไรอย่างเงี้ยครับ กินน้ำก่อนหิวน้ำ <coughs> พูดเยอะไม่ได้มันเหนื่อยนะเพื่อนๆ ก็ยังมีอาการเหนื่อยแบบยังมีอาการเหนื่อยให้หลงเหลืออยู่เนาะ พอพอตกเย็นนะครับ พอเลิกงานมาปุ๊บตกเย็นมาใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าอยากอยากนอนมากก็นอนไปประมาณหกโมงตื่นมาสองทุ่มเพื่อนๆ ตื่นมาแบบตัวนี่แดงก่ำเลยนะเพื่อนๆ หน้าแดงปากแดงตาบวมแม่น่ะตกใจเลยอะ ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องเข้ามาใกล้แม่อยู่แค่หน้าห้องพอ ก็คือคุยคุยกับแม่แค่หน้าห้องนะเพื่อนๆ แล้วก็แบบ วัดไข้ให้แม่วัดไข้ให้แม่ไปเอาประหลอดวัดไข้ให้ ก็พอวัดปุ๊บทุกคนตกใจมากไข้สี่สิบ สี่สิบจุดจุดเจ็ดมั้งวัดได้นะครับ สี่สิบจุดเจ็ด แล้วก็เลยกินยาพาราไปประมาณสองเม็ด ก็ประมาณพอครึ่งชั่วโมงแล้วก็วัดใหม่ก็เหลืออยู่ สามสิบเก้าจุดห้า แล้วทีนี้ตกใจมากเพื่อนๆก็เลยแบบให้พี่สาวนะครับพาไปโรงพยาบาลก็คือตอนไปโรงพยาบาลอ่ะโจก็ไม่รู้ว่ามันต้องป้องกันยังไงนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าตัวเองจะติดเนาะก็คือแบบ ให้พี่แบบเปิดกระจกทั้งหมดเลยเปิดกระจกรถเอ่อเปิดกระจกรถนะครับโจนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ให้พี่เป็นคนขับข้างหน้านะครับแล้วก็โจสวมแมสสองชั้นพี่ก็สวมแมสไปเลยสามชั้นไม่รู้ว่ามันแบบขนาดไหนนะเพื่อนๆแต่พี่โจสวมแมสสามชั้นแล้วโจอะสวมแมสสองชั้น พอไปถึงโรงพยาบาลนี่แบบหอบหอบแขนสองข้างไปนะเพื่อนๆแบบหอบแขนสองข้างขึ้นรถขึ้นรถเขาเรียกว่าอะไรรถวีลแชร์ป่ะรถอ่าโต๊ะมานั่งอ่ะพยาบาลเข็นไปวัดไข้แล้วพยาบาลก็แบบวัดไข้ปุ๊บแล้วก็สอบถามไทม์ไลน์นะครับว่าไปไหนมาบ้างภายในเจ็ดวันสิบสี่วันโจจำไม่ได้นี่แหละแต่เขาสอบถามย้อนหลังเลยโจก็บอกว่าอ๋อโจไปห้างเขาถามว่ามีพบปะกับคน ติดเชื้อไหมโจบอกว่า ไม่ไม่เคยพบปะกับคนที่ติดเชื้อแต่คนแต่พบเคยพบปะกับคนที่ติดเชื้อแล้วหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็เลยคัดกรองให้โจอยู่ในกลุ่มสีเหลืองแล้วด้วยอาการที่โจแบบ ไข้ไข้สูงมากเพื่อนๆแบบสามเก้าสี่สิบสามเก้าสี่สิบอ่ะหมอให้กินน้ำให้กินน้ำอย่างเงี้ยสองขวดแล้วก็กินยาพาราเข้าไปอีกก็คือไข้ก็ไม่ลดเพื่อนๆแล้วก็ทีเนี้ยพอสักพักหนึ่งหมอก็ให้น้ำเกลือ ให้น้ำเกลือเพื่อที่จะรอระหว่างรอพบแพทย์นะครับเพราะว่าคนเป็นเยอะคนเยอะมากเลยนะครับเพื่อนตอนนั้นประมาณสองทุ่มแล้วนะคือสองทุ่มนี่ก็เริ่มล็อกดาวน์แล้วเพื่อนขนาดเริ่มล็อกดาวน์แล้วคิวยังเยอะอยู่เลยนะครับเพื่อนๆคิดดูว่ามันวิกฤตขนาดไหนนะครับโรคนี้นะครับก็ โจก็ให้น้ำเกลือแล้วก็รอพบหมอไข้ก็ยังไม่ลดน้ำก็ยังต้องกินอยู่ต่อเนื่องแล้วพอพอพบหมอเสร็จหมอก็บอกว่าเหมือนจะเป็นแบบ เป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า หรือว่าเป็นเป็นอ่าเป็นโควิดนี่แหละสองอย่างนี่แหละก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาอ่าทำการแหย่จมูกสวอตจมูกนะครับแล้วก็สวอตคอนะครับแต่คืนนี้ คือหมออยากให้นอนตั้งแต่คืนนี้เลยแต่ซึ่งแบบมันวิกฤตแต่เพื่อนๆมันไม่มีเตียงใช่ไหมครับมันก็ลำบากมากเลยนะตอนนั้นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งโจอ้วกด้วยนะครับเริ่มมีอาการอ้วกขึ้นมาแล้วเริ่มอ้วกแบบ อ้วกอ้วกมาเป็นออกมาเป็นแบบน้ำย่อยสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะเพื่อนๆคือแบบตกใจมากเลยว่าตัวเองเป็นไรวะแล้วก็แบบเออพอให้น้ำเกลือเสร็จ ให้หมอก็ให้ยา ยาต้านไวรัสนะครับถ้าจำไม่ผิดนะให้ยาต้านไวรัสยาพารายาแก้ไอยาแก้แพ้ก็ตามอาการเลยโจเป็นไข้ก็กินยาพาราแต่พิเศษหน่อยก็คือยาต้านไวรัสเพราะว่าหมอไม่รู้ว่าเป็นว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ให้ยาแก้ไอเพราะว่ามีไอ ให้ยาแก้แพ้เพราะว่ามีน้ำมูกนะครับอ๋อให้ให้ยาแก้อาเจียนมาด้วยนะครับเพราะว่ามีมีการอาเจียนใช่ไหมครับแล้วก็ก็กลับไปบ้าน กลับไปบ้านทีนี้อ้วกทั้งคืนเลยเพื่อนๆอ้วกจนแบบ เป็นเลือดออกมาเหมือนแบบอาการเหมือนแบบเส้นเลือดในคอเส้นเลือดฝอยหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับที่หมอบอกนะมันแตกมันก็เลยอ้วกออกมาเป็นคอเป็นเป็นเลือดไอออกมาเป็นเลือดนะครับเพื่อนๆถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโจจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเป็นประมาณไหนเนาะเออแล้วก็ก็คือไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วก็แบบแม่คอยแบบเช็ดตัวทั้งคืนเลยเพราะว่าแบบไข้มันสี่สิบแบบเพื่อนๆสี่สิบ สามเก้า สี่สิบ สามเก้า สี่สิบ สามเก้าอย่างเงี้ยตลอดทั้งคืนเลยนะครับจนตอนเช้าตอนเช้าก็ประมาณเก้าโมงก็หมอนัดมามาแหย่จมูกแหย่คอนะครับก็ก็แหย่ปกติเอ็กซเรย์ปอดนะครับก็ยังไม่รู้ผลนะครับก็กลับกลับมากักตัวที่บ้านพอทีนี้คุยกับพ่อกับแม่แล้วแหละจะว่าเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่ามันไม่ใช่อาการปกติไงเพื่อนๆระหว่างรอผลใช่ไหมครับผลก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะเพราะว่าเขาส่งแลบข้างนอกใช่ไหมครับโรงพยาบาลส่งแลบข้างนอกอ่ะอันนี้จะใช้สิทธิประกันสังคมนะครับเพื่อนๆพอถ้าใครมีสิทธิ์ก็ไปตามโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์นะครับเพื่อนๆถ้าคนบัตรมีบัตรทองก็ไปตามบัตรทองนะครับใครมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อันนั้นนะครับพอดีโจอ่ะเป็นประกันสังคมโจก็เลยใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะครับก็รอผลประมาณสองสามวันสี่วันสี่วันก็แล้วยังไม่โทรมาก็ใจตุ้มๆต่อมๆแต่คือตอนนี้ก็เริ่มกักตัวอยู่ในห้องแล้วให้แม่ส่งข้าวส่งน้ำแค่หน้าห้องนะครับเพื่อนๆอยู่กับพ่อกับแม่นะให้แม่ส่งข้าวส่งน้ำสิ่งที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆคือแบบถ้าใครยังไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าหรือคิดว่าตัวเองเป็นนะเพื่อนๆแยกห้องแยกห้องน้ำแยกของใช้ทุกอย่างนะครับคือโจแยกแก้วน้ำแยกผ้าอ่าทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆห้องน้ำสบู่ยาสระผมถ้วยจานชามคือโจจะมีของโจเองเลยนะครับเพื่อนๆพอดีมันมันมันจะมีเคาน์เตอร์ทำขนมของโจที่โจไว้ทำขนมใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าใครย้อนดูคลิปโจก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปทำอาหารใช่ไหมครับโจก็อยู่แต่เฉพาะโซนครัวของโจเลยโจก็ใช้แบบถ้วยจานชามของโจเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงมากเพื่อนๆเราไม่รู้ว่าพ่อแม่เราจะติดหรือเปล่าหรือคนรอบข้างเราจะติดหรือเปล่าผลเราก็ยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆพอวันที่ห้าอาการที่จะออกมาก็คือพอวันที่ห้าใช่ไหมครับเพื่อนๆอาการก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะแต่ไข้ลดลงแล้วเหลือสามเจ็ด สามแปด สามเจ็ด สามแปดแต่ก็ยังมีไข้ไอหนักอ้วกด้วยกินข้าวไม่ค่อยได้นะครับก็คือแบบเริ่มโทรมแล้วนะเพื่อนๆก็คือแบบโจงงมากทำไมโจเป็นหนักหนักมากเลยนะเพื่อนๆคือแบบรู้ว่าตัวเองเป็นหนักมากเลยแต่คนอื่นน่ะไม่ได้เป็นหนักเหมือนโจเลยนะครับบางคนเป็นแบบไม่ออกอาการบางคนเป็นแค่เจ็บคอโจงงแต่พอโจเป็นแล้วแบบโจก็ไม่รู้ว่าโจได้สายพันธุ์ไหนนะเพื่อนๆแต่โจเป็นแล้วโจรู้สึกว่าโจอาการหนักมากทรมานมากเพื่อนๆคือแบบไม่ไหวเลยและเหนื่อยด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันลงปอดหรือเปล่าตอนนั้นน่ะพอวันที่ห้าปุ๊บเริ่มเป็นผื่นไว้เพื่อนๆแบบผื่นขึ้นแบบตามข้อตามมือเนี่ยแบบปูดหมดเลยนะเพื่อนๆตามมือโจนะปูดหมดเลยนะครับเนี่ยปูดหมดเลยนะครับก็ โจก็เริ่มโทรหาหมอแล้ว ว่าเป็นยังไงสักพักนึงหมอก็ เออพอโทรหาหมอปุ๊บหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวหมอจะเร่งผลให้นะครับพอดีมันติดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้โทษเขานะมันติดเสาร์อาทิตย์แลบเขาก็หยุดใช่ไหมครับหมอเขาก็เร่งให้พอบอกพอบอกว่ามีอาการเพิ่มเติมก็คือมีผื่นแล้วก็แบบ อ้วกเป็นเลือดไอเป็นเลือดอย่างเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าแบบ โอเคเดี๋ยวหมอจะเร่งเคสเคสโจให้นะครับสักพักหนึ่งเลยเพื่อนๆประมาณชั่วโมงนึงพอหมอว่าหมอจะเร่งให้ใช่ไหมก็ โรงพยาบาลก็โทรมาว่าให้เตรียมตัวเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปรักษาที่เขาเรียกว่าอะไร hospital ใช่ไหมที่เป็นโรงแรมที่ใช้สำหรับการรักษาของของโรงพยาบาลก็คือที่เนี่ยครับก็คือที่นี่นะครับ เขานอนห้องละนอนห้องละสองคนนะครับ หมอก็ให้เตรียมตัวก็คือให้เตรียมทุกอย่างนะครับเพื่อนๆผ้าเช็ดตัวช้อนส้อมของใช้ส่วนตัวทุกอย่างต้องเตรียมมาเป็นของตัวเองนะครับไม่มีการใช้ร่วมกันนะครับก็เลยเตรียมมาแล้วก็เสื้อผ้าอีกสิบสี่วันในการกักตัวนะครับ โจก็ได้แบบ รถหวอเพื่อนๆประสบการณ์การนั่งรถหวอครั้งแรกอะเพื่อนๆตกใจมากรถหวอมารับเลยนะครับเพื่อนๆก็แบบตกใจเลยอะเออ โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับค้างไว้ที่แบบรถหวอมารับก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าพอมาถึงโรงพยาบาลมาถึง hospital แล้วทำยังไงต่อนะครับมามาดูข้าวเช้าดีกว่าเพื่อนๆข้าวก็เขาจะมีให้เช้ากลางวันเย็นนะครับตอนเช้าก็จะมีแบบพวกนมพวกขนมให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นข้าวกล่องอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือช้อนส้อมที่โจเตรียมมาเองนะครับน้ำก็จะมีให้เป็นขวดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไม่ให้เห็น <laughs> ไม่ให้เห็นตาโรงแรมเขานะครับก็นี่ ตอนเช้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อืมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อ๋อเพื่อนๆ เขาให้อะไรมาใช่ไหมครับก็กินไปนะครับโจก็กินไปนะครับโจเป็นคนที่ไม่กินปลา โจก็ต้องกินปลาเพราะว่า มันไม่มีอะไรกินนะเพื่อนๆเขาไม่ให้สั่ง delivery ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโจไม่ได้รับรสไม่ได้รับกลิ่นนะครับคือไม่รู้รสไม่รู้กลิ่นตั้งแต่วัน เอ่อ วันวันที่สามนะครับวันที่สามนี่ก็คือไม่ได้รสชาติแล้วก็คือเขาให้กินอะไรก็กินเลยนะครับก็ กินกินไปนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกินแล้วก็เดี๋ยวข้าวเที่ยงก็จะมาอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าต่อ part ต่อไปนะว่าพอมาถึงโรงแรมนะเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ คนข้าวเช้าเพิ่งกินไปนะครับข้าวเที่ยงมาแล้วนะครับก็นี่ข้าวเที่ยงสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเมนูนี้นะครับ น่าจะเป็นหมูยอกับผัดพริกแกงนะครับ ของก็ของโจโจอยู่ห้องนี้นะครับแล้วก็โจไม่กินอาหารทะเลนะครับก็จะมีให้อย่างนี้ต่างหากเลยนะครับ เขาดูแลดีมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเช้ากลางวันเนาะก็เดี๋ยวรอดูตอนเย็นอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นอะไรเนาะ ระหว่างวันนะครับเพื่อนๆโจก็ไม่มีอะไรทำมากนะครับ ก็นอกจากจะแบบทำงานบ้างนะครับ ถ้ามีงานเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ดูซีรีส์นะครับ ส่วนมากก็จะแบบดูซีรีส์ ดู YouTube ดูไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ เล่นโซเชียลไปเรื่อยนะครับ แต่ที่ทำหลักๆก็คือดู Netflix นะครับ ช่วงนี้เห็นปะ ช่วงนี้ก็จะจะได้ดูซีรีส์เก่าๆที่แบบคิดถึงนะครับ อย่าง อย่าง อย่างเช่นแบบ Moonlight Moonlight Moon River อะไรอย่างเงี้ย คือ คือแบบเป็นซีรีส์ที่ชอบมาก แล้วก็ได้กลับมาดูอีกครั้งก็คิดถึงเลยครับเพื่อนๆ มันก็แบบทำวนลูปอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะครับ ตอนช่วงกักตัวเนาะ เพราะเราไปไหนไม่ได้เนาะ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หาอะไรดูไปเรื่อยๆ แก้เหงานะครับ โอเคครับ ยาวไปนะครับ ถึงเย็น ครับผมตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ อ่า อ่า เกือบสี่โมงแล้วนะครับ ประมาณ สามโมงนิดๆนะครับ ก็ พบหมอ อ่า พบพยาบาล พบหมอตอนเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วัดไข้ วัด อ่า ออกซิเจน วัดความดัน วัดอุณหภูมิร่างกายปกตินะครับ จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันวันละสองเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าวเย็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าต่อถึง อ่า ช่วง ช่วง ช่วงเวลาหลังแบบพอ รถโรงพยาบาลไปรับที่บ้านแล้วก็มาอยู่ที่โรงแรมนะครับ ก็พอมาถึงโรงแรมใช่ไหมครับ อย่างแรกที่ให้ทำ อย่างแรกที่เขาทำเลยก็คือวัดไข้วัดความดันวัดออกซิเจนอย่างเงี้ยแหละครับ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ แล้วเขาก็ให้ขึ้นมา มา มาอยู่บนห้องนะครับ ก็จะอยู่ห้องละสองคนนะครับเนาะ แต่ตอนนี้จะอยู่คนเดียวนะครับ เพราะพี่คนหนึ่งหายแล้วนะ แล้วก็คืนแรกเลยเขาก็จะมา อ่า คืนแรกเขาก็จะมาตรวจเลือดเราก่อนนะครับ ให้เรา ให้เราเจาะเลือดแล้วก็เอาเลือดเราไปตรวจเนาะ แล้วก็พอวันถัดไปใช่ไหม พอโจมานอนสิบห้า อ่ะ ไม่ใช่สิ โจมานอนนี่วันที่ยี่สิบนะครับ สิบห้าเป็น แล้วก็ยี่สิบได้มานอนที่โรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเจาะเลือด ยี่สิบเอ็ดไปเอ็กซเรย์ปอดนะครับ ก็พอผลออกมาเป็นปกติก็รักษาตามอาการเลย ถ้าคุณเป็นไข้ก็กินยาพารา ถ้าคุณไอก็กินยาแก้ไอ ถ้าคุณ อ่า มีน้ำมูกหรือเป็นผื่นเหมือนโจเนี่ย ก็กินยาแก้แพ้นะครับ รักษาตามอาการเลย แล้วก็ยาต้านไวรัส ถ้ากินแผนแรกหมดแล้วตั้งแต่หมอให้วันที่สิบห้าก็คือไม่ต้องกินต่อแล้วนะครับ รักษาตามอาการก็วัดค่าออกซิเจนเราเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติก็คือเป็นปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ย วนลูปอย่างเงี้ยอยู่ไปจนถึงครบสิบสี่วันถึงได้กลับบ้านนะครับ ก็คือหมอเขาบอกว่า โรคเนี้ยเดี๋ยวเชื้อโรคมันจะหายไปเอง สิบสี่ วันนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเป็นแล้วมันไม่ลงปอดก็คือภายใน สิบสี่ วันเนี่ยเชื้อมันก็จะตายไปเองนะครับ กลาย กลายเป็นว่าเราก็จะมีภูมินะครับ อ่า เราก็จะมีภูมิคุ้มกันโรคมากขึ้นนะครับ เพราะเรามีเชื้อตายอยู่ในตัวเนาะ แล้วก็พอกักตัวที่นี่ สิบสี่ วันเสร็จก็ไปกักตัวต่อที่บ้านอีก สิบสี่ วันถึงจะออกไปใช้ชีวิตปกติได้นะครับเพื่อนๆ คือมันไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายอะไรเลยนะครับ หมอบอกว่ามันเป็นแค่ไวรัสตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่มียารักษาที่แบบ จริงจังนะครับ มีแต่วัคซีนที่แบบบางครั้งเราก็ยังไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ บางคนก็เลยติดเนาะ เพื่อนๆก็ใครที่เป็นโรคนี้นะครับ จะบอกว่าอยากให้สู้ๆนะครับ คือโจแบบเป็นหนักจริงๆตอนแรกนะครับ ดีที่เชื้อยังไม่ลงปอดนะครับ แต่อาการโจหนักมาก โจแบบ อ้วกเป็นเลือดไอเป็นเลือดเลยนะครับ โจก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะ อ่า อย่าไปยอมแพ้กับโรคนี้นะครับ เป็นก็เป็น เป็นก็แค่รักษานะครับ ก็ใครเป็นก็พยายามแบบดูแลตัวเองดีๆ กักตัวตัวเองดีๆ ไม่ต้อง แบบไม่ให้ไปติดคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าติดแล้วก็ไม่เป็นไรก็คือรักษาไปนะครับ ถ้าผู้ป่วยแบบ อาการแบบ ถ้าหมอวินิ- วินิจฉัยแล้วว่าแบบคุณอยู่ในหมวดสีเขียว คุณก็รักษาที่บ้านได้นะครับ ก็คือเหมือนที่โจบอกนะครับ ต้องแยก ของใช้ส่วนตัวดูแลตัวเองรักษาที่บ้านตามอาการนะครับ ก็ถ้ากลุ่มสีเหลืองก็ ก็ต้องมาแบบรักษาที่โรงพยาบาลหรือรักษาที่โรงแรมอย่างนี้นะครับ กลุ่มสีแดงก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตามลำดับไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ อยากให้ทุกคนสู้ๆ จะบอกแค่นี้แหละ พอ พอโจก็แบบเออสู้ พ่อแม่เขาบอกว่าให้โจสู้ ยังดีนะที่พ่อแม่โจไม่ติดเลย เพราะว่าโจรักษาโจดีมาก โจป้องกันโจดีมาก พ่อแม่โจไม่มีติดเลยนะครับ ไปตรวจทั้งบ้านเลยไม่มีใครติด โจ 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 โจโชคดีมากเลยนะเพื่อนๆ ก็อยากให้เพื่อนๆสู้ๆเนาะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวเย็นกันดีกว่าเนาะ
ข้าวเย็นของเรามาแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ น่าจะเป็นหมูผัดกระเทียมปะ กับ ผัดคะน้าเป็นผักเปล่าๆซึ่งไม่มีหมู ก็อาหารคนป่วยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือข้าวเย็นสำหรับเรานะคะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าและสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะก็อาบน้ำทาครีมพร้อมนอนเรียบร้อยแล้วก็นั่งนั่งตัดคลิปคลิปอ่ารีวิวกระเป๋าใบจิ๋วตั้งแต่ตอนสามทุ่มนิดๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้เจอ เดี๋ยวก็เดี๋ยวโจก็จะได้ลงลงทางช่อง YouTube นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้กับคลิปอ่ารีวิวกระเป๋าอ่ะอันไหนจะได้ลงก่อนกันนะครับแต่โจว่าน่าจะเป็นคลิปนี้แหละคลิปโควิดนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้อินกับโควิดอยู่ไงเดี๋ยวจะลงโควิดก่อนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆโจก็มาทำไดอารี่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหนึ่งวันน่ะสำหรับการกักตัวการรักษาตัวเนี่ยแล้วโรคมันเป็นยังไงมัน อ่า อาการรักษาเป็นยังไงอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่ๆนะครับตอนโจหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวโจก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับบ๊ายบาย ฝันดีนะครับ